สำหรับวันนี้นะครับพบกับ โอ BP Auto Service นะครับ วันนี้เป็นการติดตั้งระบบแก๊สกับ CRV g5 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็น Earth Dream นะครับ ระบบของ เครื่องยนต์ตัวนี้ สองจุดสี่ Earth Dream นะครับ เรามาดูตรง ที่จะติดถังนะครับ เป็นถังโดนัท แทนที่ยางอะไหล่นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ไซส์ใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับ รถ CRV รุ่นนี้นะครับ ใส่ หกสิบสอง ลิตรได้นะครับ ก่อนที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็หาตำแหน่งที่จะยึด อุปกรณ์แก๊สนะครับ เช่นตำแหน่งหม้อต้ม แล้วก็ตำแหน่งของหัวฉีดนะครับ ซึ่งตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ตัวนี้นะครับ ท่อ ไอ ดี ของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ อยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีข้อจำกัดในการเจาะท่อ ไอ ดี นะครับ ต้องเจาะให้เอียงที่สุดนะครับ แล้วก็ได้มุมในการฉีด สี่สิบห้า องศานะครับผม ตัวนี้เป็นถัง หกสิบสอง ลิตรนะครับ ถังโดนัท มัลติวาลอิตาลีนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เราจะยึด ตำแหน่งของสวิตช์แก๊สนะครับ ก็ติดตั้งไว้ให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ส่วนตำแหน่งหม้อต้มนะครับ ก็ใช้น้ำหล่อเย็นจากเครื่องยนต์นะครับ โดยหาตำแหน่งท่อให้ ไหลอย่างสะดวกนะครับ ส่วนตำแหน่งเจาะท่อ ไอ ดี นะครับ ก็ต้องถอด อุปกรณ์ของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อย่างเช่นหัวฉีดหัวฉีดน้ำมันในขวางอยู่เราก็ต้องถอดออกนะครับ ตัวนี้ติดตั้ง ตำแหน่งหัวฉีดนะครับ ขนานไปกับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ เดินสายไฟ ก็พันฉนวนหุ้มด้วยท่อโปโลนะครับ นี่นะครับถัง หกสิบสอง ลิตร โดนัท วาลอิตาลีนะครับ ตำแหน่งของ หัวเติมนะครับ ติดตั้งให้ ออยู่ในตำแหน่งที่เติมง่ายนะครับ แล้วก็ สวิตช์แก๊สมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ดูสถานะการเป็นแก๊สเป็นน้ำมันนะครับ แล้วก็ให้กดสวิตช์ได้เพื่อเลือกใช้เชื้อเพลิงได้นะครับ
แต่แต่ว่าตอนเปลี่ยนกรองมันจะแพงหน่อยนะพี่เอาไหมเลือกไหม
ส่วน ชุดพิเศษเลยนะครับ ชุดนี้เป็นซูพิเลียนะครับ เราก็ใส่กรอง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ กรองได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนหัวฉีดใช้ระบบของยุโรปแก๊สนะครับ เป็น อี จี สองพัน นะครับ หลังจากติดตั้งระบบแก๊สเสร็จนะครับ ก็เช็คระบบ แล้วก็ปรับจูนด้วย ฟังก์ชัน Auto Adaptive แล้วก็เป็นปรับจูนอัตโนมัตินะครับ หลังจากติดตั้งแล้วนะครับ เราก็ทำการเช็คระบบความเรียบร้อยแล้วก็เช็ครั่วนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มีข้อจำกัดเรื่องการเจาะท่อไอดีนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ติดตั้งได้เหมือนเครื่องยนต์ทั่วไปเหมือนรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับ นี่นะครับ ถัง หกสิบสอง ลิตรนะครับ ไซส์ใหญ่สุดแล้วก็วางสัมภาระได้อย่างแนบเนียนนะครับ นี่นะครับทำการ calibrate แล้วเทียบค่าแล้วระดับแก๊สกับน้ำมันนะครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะประหยัดติดตั้งระบบแก๊สนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อที่ อู BP Auto Service นะครับ อู BP Auto Service อยู่นครชัยศรีนะครับ สามพรานสนใจติดต่อได้นะครับ ที่ อู BP Auto Service ติดตั้งระบบแก๊สด้วยอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็พร้อมใบรับรองวิศวกร มีวิศวกรประจำนะครับ สามารถที่จะออกใบรับรองได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะรถยนต์ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ปรึกษาได้ติดตั้งระบบแก๊สนะครับ ติดต่อที่ อู BP Auto Service สามพราน